เอาเลย สวัสดีค่ะ <laughs> ดิฉันก็ซื้อส้มนึกเพชรกองค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มหอผ้า บ้านน้ำแคมค่ะ อันที่เห็ดอยู่ก็มีผ้าสิ้นมี มีผ้าสิ้นมุก มีหง มีผ้าเข้าวมาค่ะ แล้วก็มีผ้าฝ้ายเข็นมือ อันนี้มีผ้าตุย แล้วก็มี ผ้าขาวค่ะ มีลายยางอยู่ มีผ้าพันคอ แล้วก็มี มีอย่างนี้หลายอย่างอยู่ <laughs> มีย่ำสะพาย ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะตั้งการจำหน่ายเนี่ยก็คือ มีลายลูกหางอยู่ค่ะ มีพศขึ้นมาแนะนำให้ไปขายอยู่ โอฮอป แล้วก็มี เพิ่น มีงานที่ไหนเพิ่นก็มาให้ไปขาย งานงานงานใหญ่ หรือว่า งานดอกไม้ค่ะ แล้วก็ มีค่ายนำเออมี พวกกศนเพิ่นมาซอยเหลือแล้วก็มีพศเนาะค่ะ แล้วก็ ค่ะมีการจำหน่ายทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็กศนเพิ่นก็มาซอยเหลือแล้วก็ ไอ้เส้นเพิ่นพศเพิ่นก็แนะนำให้ไปขายอยู่อฮอบ แล้วก็งานดอกไม้ค่ะ